ยกสูงสูง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดใหม่พี่น้อง ตลาดเปิดใหม่ ตลาดพนมดินนะพี่น้องเปิดใหม่ ว่าในตลาดมีหยัง ให้ได้อยู่ได้กินมีขายอย่างแน่พี่น้อง เป็นไก่ทอดพี่น้อง ไก่ทอดเจ้าประจำอยู่นี่นะ ปลาทู นี่ลงคู่มือพี่น้อง ปลาทูปลาทู นี่เป็นน้ำพี่น้อง สุดรอนั่งอยู่นี่ละ อ่าเป็นน้ำ ชากาแฟ อร่อยทุกแก้วผมว่าเสียบทุกแก้ว นี่เป็นน้องสาวหล่า เป็นของดองพี่น้องเป็นปอกผลไม้สดอืม อืมนางยิ้มเป้ยเป้ยอยู่นี่พี่น้อง อืม อืมหิวเต็มมือเลยพี่น้อง
สดจ้า พื้นบ้านจ้า
เพื่อนบ้านจ้าคนมา ครับเพื่อนบ้าน นั่งกินหลังร้านเลยพี่น้อง ยาย นี่มีอย่างไง
เผือกฉาบกล้วยฉาบแคบหมูค่ะ กล้วยฉาบแคบหมูถุงละยี่สิบบาทค่ะ เอาประมาณคือวาง
ว่า
อ่าไม่สู้
คนสวยเนาะอะไรเนาะ อืม คนสวยขายไข่พี่น้อง
เอาถ่ายเลยครับถ่ายเลยคนหัวล้านขายกับข้าวนี่
หืม เนียนบ่อืม
ยังร้องเพลง
อืม
ลาบเป็ด
ครับผม
สวัสดีค่ะ ถ่ายไปไหนคะเนี่ย
มันเอียง มันอีดอพี่น้อง ต้มแล้วเรียบร้อยมั้งนี่ ยังว่าท่านต้มมันวะป๊าดแต่มันขุดหายครับเลย ป่าพี่น้อง เป็นตลาดใหม่ๆเด้อพี่น้อง เปิดใหม่ๆ ตลาดพนมดินพี่น้อง พนมดงรักสุรินทร์ เออ
ด้านนี้นะครับเดินมาอีกหกสิบเมตรครับถึงครับ กันด้วยนี่ไก่บ้านไก่อะไรก็มีก็ว่าไป ห้าสิบเมตรนะครับถึงครับด้านนี้ครับมีถังมะนาวสิบบาทด้วยครับ มะยมหวาน เมนเขาเรียกอะไรกระตูดเปรี้ย
อ่า
ลาวเขาเอิ้นไอ้
เปียพี่น้อง อืมอืม ขนมจีบพี่น้องประจำตลาด โอ้ อืมอืม
เจ้าเขาเจ้าเดิม
เจ้าก็จะข้าวต้มโจ๊ก
เจ้าเขาเจ้าเดิม
แซ่บหอดใหม่
ว่าโอ้ย เสียบฮอดไหมพี่น้อง
ค่ะแซ่บหอดใหม่ค่ะแปดล้านนะคะ
เออ สิบจักล้านก็
แปดล้านจ้ะ
โอ้เอาเอาพี่น้องสิบแปดล้าน เมดครับพี่น้องมื้อนี้ซูชิห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ ในตลาดพนมดินเด้อพี่น้อง นี่ผักพี่น้อง ขายนี่ซื้อมือว่าเกะ
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันค่ะขายผักเด้อพี่น้องเด้อแวะมาเด้อ ผักสดๆทนว่าเออเก็บอืม ปลาทูพี่น้องปลาทู เออกับผัก
แต่ไม่ได้ดูต่อไงพอเมื่อเช้าไอ้ที่ลงมาทีสองอ่ะ
หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วค่ะโอ้ เอากินกินกิน โดนัทครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับเด้ออืม เป็นผลไม้ดองบุฟเฟ่ นั่นผลไม้พี่น้อง หมูอบถังพี่น้อง ยำแหนมพี่น้องร้าน
มาซื้ออ่าเห็ด ไปใส่หมูกระทะ ซื้อมาเลยนะลูก
เนื้อย่างรสอร่อยพี่น้อง มันจะของเนื้อย่างนอนต้นเตียนต้นเตียนนี่ผมพี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่หมื่นนะคะนะสี่สิบบาทนะคะ อะไรเลือกเลย ไม้ละหมื่นครับโอ้ไม้ละสิบบาทจ้ะ
พอขาลบดีพี่น้อง
ครับหอยเนาะ
ขายแพ้เมียเด้อ
เอ้ยมื่อนี้ต้องชนะมาบ้านบ้านทุ่ง
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกระบันนะ
โอ้ ย่านเห็นหน้ากันได้แล้วเนี่ยเอาหลานบังไว้
สามสิบ
พี่น้องร้านนี่ เป็นร้าน อืมอืม ขายยังเกาะ
น้ำเต้าหู้จ้า
โอ้ เมดเมดแอดแลดเลยพี่น้องมาลงคู่มือ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอืมร้านปลาหมึก
ขอบคุณเด้อ
ประจำตลาด พนมดินเฮาเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมาแวะไปแวะมา ราคาบ่แพงอย่างที่คิดพี่น้อง เมดพี่น้อง
ลงทรงเครื่องทุกวันนะคะ หอยนาง
โอ้หอยนางรมทรงเครื่องพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บเลย
ลงทรงเครื่องชุดละหนึ่งร้อยบาทจ้า
ชุดละร้อยแม่นบ่
ค่ะชุดละร้อยเดียวค่ะ
โอ้จะแซ่บเลยวะ อืมจะแซ่บพี่น้อง
ปลาเผาค่ะ
มาลงคู่มือป่ะนี่
ค่ะทุกมือค่ะ
มาลงทุกมือครับโอ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
้ น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง
จ้ะร้อยชุดละร้อยยี่สิบบาท
อืม ชุดละร้อยยี่สิบพี่น้องปลาตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งมือบาบันเด้อพี่น้อง
ปลาหวานๆเลยค่ะ เออมือบาบันไงมือบาบันเอง
ใหญ่ อืมคุณอันนี้ปลา
ร้อนๆสดๆเลยค่ะ
แสดงว่ามือนี้ได้หลายชุดแล้วเด้เห็นย่างเต็มอยู่หัวคำนี่
ค่ะ ค่ะ ขายดีมากเลยวันนี้
อืม มาลงคู่มือพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาเลยตลาดไม่เขาเปิดคู่มือพี่น้องตลาดพนมดินเด้อ
ได้จ้า
คนหมุนได้แวะมาถามมาไทยได้แวะมาเอาไปกินได้อยากเมื่อไรก็มาไปกินพี่น้อง
เดี๋ยวเจมเนี่ยสี่ครับ
เจมจิพี่น้องเจมจิบันทงพี่น้อง
ไม่ใช่เจมจีเนี่ยสี่เนี่ย
เออเนื้อสิ
ใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะ
ใกล้ที่เม็ดคือกองจนใกล้ที่เม็ดคือกองจองกองจนพูนอยู่นี่วะ
เอ่อวันนี้
เฮาขึ้นหลายรอบ
เที่ยงคืนวันเดียวจ้ะ
อืม
วันนี้สองสาขาจ้ะ
โอ้สองสาขา อ่า ย่างละครับเออ แม่งทอดพี่น้องปลาหมึกย่าง
จริงค่ะ หมดแล้ว
หมดแล้วครับ ขายดีตัวมันนี่ เนื้องัวพี่น้องตบท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ตบท้ายเนื้องัวอยู่ในท้ายพี่น้องอยู่ในท้ายข้างหลังกับร้านผัก เออกับร้านผักผ่านมาถึงเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดว่าไงดอกลังเปิดได้อาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้อง ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้าบันแน่ครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ